สำหรับเพื่อนๆนะครับที่เล่นมือถือนะครับเวลาเราเข้าไปล้างแคชนะครับแล้วเราจะต้องเข้าไปหลายขั้นตอนนะครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มทางลัดนะครับในการล้างแคชนะครับแบบเร็วๆนะครับและเดี๋ยวเจอกันในคลิปนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ เริ่มแรกนะครับให้เพื่อนๆนะครับกดเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ พอเพื่อนๆเข้ามาที่คำว่าการตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เพื่อนๆนะครับ เลื่อนนะครับเลื่อนจนเจอคำว่านะครับ การบำรุงรักษาอุปกรณ์นะครับให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ พอเพื่อนแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับปกตินะครับเราจะล้างแคชนะครับที่ตัวที่เก็บกับหน่วยความจำนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับ มาติ๊กนะครับที่ จุดสามจุดนะครับด้านมุมบนขวามือเนี่ยนะครับให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ พอเพื่อนแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เพื่อนนะครับ เลือกที่คำว่าแสดงไอคอนบนหน้าจอแอปนะครับให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ พอเพื่อนแตะเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ให้เพื่อนกดเคลียร์หน้าจอไปนะครับ นี่นะครับคำว่านะครับการบำรุงรักษาอุปกรณ์นะครับจะมาโผล่ที่ด้านหน้าจอของเราเลยนะครับเวลาเราจะล้างแคชนะครับก็ให้เราแตะเข้าไปนะครับ อ่าเราก็จะเจอหน้านี้นะครับเวลาล้างแคชนะครับก็กดที่คำว่าที่เก็บเนี่ยนะครับ แล้วก็เลือกล้างตอนนี้เลยนะครับ นี่นะครับวิธีนี้นะครับก็จะสะดวกนะครับกว่าการที่เราต้องเข้าไปที่คำว่าการตั้งค่านะครับแล้วถ้าเพื่อนๆนะครับต้องการที่จะ เอาตัวนี้ออกนะครับจากหน้าจอนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับ เข้าไปที่คำว่าการตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับเลือกที่คำว่านะครับการบำรุงรักษาอุปกรณ์นะครับเหมือนเดิมนะครับแตะเข้าไปนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับมาเลือกที่จุดสามจุดนะครับเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลือกที่คำว่าซ่อนไอคอนแอปบนหน้าจอนะครับ อ่านะครับ เพียงเท่านี้นะครับไอคอนที่เราเลือกออกไปเมื่อกี้นะครับก็จะหายไปแล้วนะครับ เนี่ยเดี๋ยวมันจะหายไปนะครับ อ่านี่นะครับมันจะหายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับลองทำตามคลิปนะครับ แล้วทำได้หรือไม่ได้นะครับก็คอมเมนต์บอกผมไว้ด้านล่างวิดีโอด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิป ถัดไปนะครับโกโก้ สมายล์สวัสดีครับ